เขาบอกว่าวันสำคัญของชีวิตเรามีสองวันหนึ่งคือวันที่เราเกิดสองวันที่เรารู้ว่าเราเกิดมาทำไมนะใครก็ตามที่รู้ว่าเราเกิดมาทำไมเนี่ยจะเป็นคนที่ยอมรับตัวเองแล้วก็มีความเคารพความนับถือมีพลังงานในการสร้างละ คนส่วนใหญ่ขาดความสุขและพลังงานในการใช้ชีวิต เพราะว่าจะคิดแต่ว่าคนอื่นดีกว่าเราอยู่ตลอดเวลาเลย โอ้ถ้าเราเป็นคนนั้นคนนี้ก็ดี ถ้าเราเป็นลูกของบ้านนั้นบ้านนี้ก็ดี ทำให้เราขาดพลังและความสุขในการขับเคลื่อนชีวิตของเรา เรื่องพวกนี้มันกระทบไปถึงเรื่องการยอมรับและการเคารพตนเอง เรารู้สึกแย่ๆจนเราขาดการยอมรับและเคารพตนเองทั้งความสุขในตัวและพลังในตัวเนี่ยต้องฟื้นฟูจากสิ่งนี้ ดังนั้นวันนี้ผมจะมาแนะนำ ห้า เทคนิคในการสร้างการยอมรับและเคารพตนเอง หนึ่ง คิดถึงข้อดีของตัวเองและรับความรู้สึกนั้นให้ได้ คือคนทุกคนมันไม่ได้แย่ไปทุกเรื่องหรอก มันก็ต้องมีบางอย่างที่มันเป็นข้อดีของเรา เริ่มต้นจากตรงนั้นนะ อย่างเช่นบางคนเนี่ยเป็นคนที่ มีเพื่อนเยอะก็เป็นข้อดีที่ว่าเราปฏิสัมพันธ์กับผู้คนเรามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี บางคนก็มีจิตใจเป็นผู้ให้บริการที่ดีกุลีกุจอในการช่วย support คนอื่น อันนี้ก็เป็นข้อดี บางคนก็เก่งกีฬา บางคนเก่งเรื่องการพูด บางคนเก่งวิชานั้นวิชานี้ บางคนก็เข้มแข็งเป็นที่พึ่งทางใจของผู้คน นี่คือข้อดีที่เราต้องสัมผัสจับต้องให้ได้ เมื่อเราเริ่มต้นรับรู้ข้อดีของตัวเองต้องรู้สึกให้ได้ว่าเรามีดีเรื่องนี้ ให้เริ่มต้นขยายพลังงานความสุขจากข้อดีของตัวเอง และทำให้เรารู้สึกว่าเราคู่ควรกับการมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่ดีขึ้น คู่ควรกับการมีเพื่อน คู่ควรกับการได้รับบทบาทเรื่องนั้นเรื่องนี้ จนพลังของเราจะเข้มแข็งขึ้นตามลำดับ เริ่มต้นจากข้อที่หนึ่ง สอง การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง ถ้าเราส่องกระจกทีไรแล้วเรารู้สึกแย่กับจมูกของเรา <laughs> หูของเราผิวของเรา หรือความสูงของเราหน้าตาของเรารอยยิ้มของเราฟันของเราเนี่ย เราจะไม่รู้สึกดี แล้วก็กลายเป็นคนไม่ยอมรับตัวเอง และไม่เคารพตัวเองในที่สุด ดังนั้นจากวันนี้เนี่ยไม่ต้องเป็นคน perfect แต่ ขอให้ยอมรับสิ่งที่เราเป็น ไอ้การยอมรับสิ่งที่เราเป็นเนี่ยแม้มันจะไม่ใช่เรื่องที่มัน perfect แต่เรายอมรับเพื่อให้เราเริ่มต้นปรับปรุงจากสิ่งนั้นได้ เราไม่สามารถปรับปรุงในสิ่งที่เราไม่ยอมรับได้ ดังนั้นให้ยอมรับตัวเองในทุกๆบททุกๆสิ่งที่เราเป็นก่อน แล้วหาจุดบางอย่างที่มันดี แล้วเราก้าวต่อจุดที่เป็นจุดอ่อน เราหาทางปรับปรุงเพื่อให้มันดีขึ้น เราก็จะสามารถเป็นคนที่รู้สึกดีกับตัวเอง เคารพตนเอง และมีพลังอำนาจในการสร้างชีวิตมากกว่าเดิม สาม ครับ การเพิ่มสิ่งที่เรามีอำนาจควบคุม คนเราถ้าเราควบคุมอะไรได้ เราจะรู้สึกมีพลังนะ แต่ถ้าควบคุมอะไรไม่ได้เลยชีวิตมีแต่คนสั่งชี้นิ้วให้เราทำน่นทำนี่ ความเคารพตนเองมันจะลดน้อยถอยลง นั้นวันนี้ลุกขึ้นมาสร้างอำนาจควบคุมในสิ่งที่เราควบคุมได้ เมื่อเรามีอำนาจมันหมายถึงว่าเรามีอิสระมากขึ้น เพราะอิสระมันเป็นความต้องการของมนุษย์ เรามีอิสระ แล้วเราเอาอิสระภาพนี้มาเลือกในการทำทุกสิ่งให้ชีวิตเราดีขึ้น ถ้าเราฉลาดเลือกเลือกเป็น มีข้อมูลพอ ไอการฉลาดเลือกมันก็ส่งเสริมให้ชีวิตเรามีอำนาจเพิ่มขึ้นอีก เมื่อเรามีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้น เราจะมีอำนาจควบคุมในสิ่งที่เราควบคุมได้ ปัญหาที่เราควบคุมได้มันก็จะน้อยลง ก็เหลือแต่ปัญหาที่เราควบคุมไม่ได้ และถ้าเราขยายการควบคุมปัญหาที่ควบคุมได้มากขึ้นเนี่ย ปัญหาที่ควบคุมไม่ได้ก็จะลดน้อยลงนะ อย่างเช่นง่ายๆ สมมติว่า เดิมทีเราควบคุมหัวหน้าไม่ได้เลย มองเราแปลกๆ มองเราเป็นคนไม่ค่อยมีผลงาน ไม่มีความสามารถ ไม่เชื่อถือ ไม่ฟังไอเดียเรา แต่เราควบคุมในการพัฒนาตน แล้วลงมือทำพัฒนาผลงานจนผลงานมันโดดเด่นขึ้นมา ในที่สุดไอ้สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้คือความคิดของหัวหน้าก็จะลดน้อยถอยลง กลายเป็นว่าเราจัดการเพิ่มความน่าเชื่อถือได้ในที่สุดจากการควบคุมของเรา ความเคารพตนเองก็จะเพิ่มขึ้น สี่ครับ การกล้าเป็นตัวของตัวเอง มันหมายถึงว่า เรามีความปรารถนาในการเลือก เรากล้าเลือก มีความปรารถนาชีวิตในแบบที่เราต้องการเป็น หลายคน ไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตเลย เพราะมีแต่คนบงการโน่นนี่นั่นให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้ สมัยก่อนในครอบครัวหนึ่งเนี่ยลูกสาวจะแต่งงานก็อาจจะถูกคลุมถุงชน แต่โลกมันวิวัฒนาการ ไอ้วัฒนธรรมคลุมถุงชนมันก็หายไปละ ต่างคนต่างมีสิทธิ์เลือก เพราะเราเป็นเจ้าของชีวิตเองนะ ดังนั้นเราจึงต้อง กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง ด้วยการตัดสินใจจากการพิจารณาการวิเคราะห์ของตัวเรา บางครั้งคนที่เราตามเนี่ย เราอาจจะตามผิดคนอยู่ ถ้าเราคล้อยตามตามเขาทุกเรื่องชีวิตเราก็อาจจะเสียหาย พอเสียหายไปแล้วเราก็จะมาโอดครวญแล้วรู้สึกแย่กับตัวเอง ความเคารพตนเองก็จะลดน้อยถอยลง แต่เมื่อไหร่การเป็นตัวของตัวเองทำให้เราตัดสินใจถูกต้อง เราเคยถูกชักชวนว่าให้ทำสิ่งนั้น แแต่เราปฏิเสธเพราะเรากล้าเป็นตัวของตัวเอง และถ้าสิ่งที่ถูกชักชวนไปและเสียหาย แต่เราปลอดภัยเนี่ยเราจะรู้สึกเคารพตนเองมาก นี่เลย โอ้โห เป็นเพราะฉันกล้าตัดสินใจจากเป็นตัวของตัวเอง ทำให้ฉันป้องกันตัวเอง และส่งเสริมชีวิตได้ เราก็จะยิ่งเคารพตัวเอง และทำให้เรากล้าแสดงจุดยืน โดยไม่ต้องใช้ความเกรงใจเป็นตัวนำ แต่ใช้หลักการและความถูกต้องความชัดเจนเป็นตัวนำ ชีวิตเราก็จะมีแต่เพิ่มพูนทั้งความสำเร็จ แล้วก็พลังงานในตัวเรา ห้า การมีชีวิตอยู่อย่างมีความหมาย เขาบอกว่าวันสำคัญของชีวิตเรามีสองวัน หนึ่งคือวันที่เราเกิด สอง วันที่เรารู้ว่าเราเกิดมาทำไมนะ ใครก็ตามที่รู้ว่าเราเกิดมาทำไมเนี่ย จะเป็นคนที่ยอมรับตัวเอง แล้วก็มีความเคารพความนับถือ มีพลังงานในการสร้างละ เพราะว่าการเกิดมาทำไมเนี่ย มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความหมายในชีวิตของเรา ชีวิตเราจะยิ่งใหญ่ไม่ใช่ชีวิตที่สร้างผลประโยชน์แค่ตัวเราคนเดียว มันจะมีระดับที่หนึ่งก็คือเพื่อตัวเรา ระดับสูงขึ้นไปเพื่อบุคคลอื่น ระดับสูงยิ่งขึ้นระดับสามคือเพื่อสังคมที่ดี ถ้าเราเข้าถึงคุณค่า ค่านิยม และการประกบความหมายที่สร้างผลกระทบเชิงบวกต่อผู้อื่นต่อสังคมเนี่ยพลังงานเราจะสูงมาก แล้วความเคารพตนเองก็จะเพิ่มขึ้น และเมื่อเราอยู่ในทิศทางนี้เนี่ยเรายิ่งสร้างผลกระทบเชิงบวกเหมือนยิ่งให้เราก็จะยิ่งได้รับกลับ ทุกสิ่งที่เราทำมันสร้างผลงานที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนไปด้วยกัน เราก็จะยิ่งรู้สึกดีกับตัวเอง ความเคารพตนเองก็จะมากขึ้นนะครับ นี่คือ ห้า หลักการในการสร้างการยอมรับและเพิ่มความเคารพนับถือตนเอง ถ้าใครที่เอาไปใช้อย่างต่อเนื่อง ผมมั่นใจว่าการเวลาที่ผ่านไปแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ยทำให้เรายกระดับพลังงานที่มาจากคุณค่าภายใน พร้อมที่จะส่งออกเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนแก้ปัญหาให้กับผู้คน แล้วเราก็จะสามารถสร้างสังคมใหม่สร้างโลกใบใหม่ที่ยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน